ลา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 
อ้าว
อุ๊ยน้ำมันเติมแป้งหน่อยดีกว่า มาอีกแล้วเจ้าหมา
น่ารักจัง สวัสดีครับ จะไปไหนล่ะครับ
โอ้โหอะไรเนี่ย
แหมมันแรงดีจริงๆเลยว้าย
ขับรถยังไงเนี่ยคิดจะชนไก่เหรอ
เฮ้ยแนนมาขวางข้าทำไมเนี่ยดูสิรถฉันพังหมดแล้วใครจะรับผิดชอบอ่ะแนน
มีเรื่องอะไรกันหรือโยม
ก็เจ้าเนนเนี่ย อยู่ๆก็มาขวางรถผม
อ้าวทำไมล่ะเนน
ก็โยมกำลังจะขับรถชนไก่กระผมจึงเข้าไปขวางทางไว้
ใช่ใช่ใจร้าย
ทำไมหรือโยม การฆ่าสัตว์ตัดชีวิตเป็นบาปรู้ไหม วันเนี้ยเราทำเขาเจ็บ วันหน้าเขาก็จะมาเอาคืนนะโยมอย่างอาตมาเนี่ยเคยมีประสบการณ์มาแล้ว เมื่อครั้งสมัยอาตมายังเรียนอยู่ชั้นป สี่ ได้ไปดูสัตวแพทย์สาธิตการตอนไก่เพื่อให้มันอ้วน
ตอนไก่
พอกลับมาถึงบ้าน อาตมาจึงจับไก่มาตอนบ้าง แต่ด้วยความที่ไม่รู้จริง ไก่ที่บ้านทั้งร้อยตัวจึงไส้เน่าตายหมด
ใจร้ายจัง
เมื่อโตขึ้น ก็ลืมเรื่องนี้ไปแล้ว จนกระทั่งได้มาบวชเรียนเป็นพระ และต้องเดินทางด้วยรถไฟ แต่จู่ๆก็เกิดปวดท้องอย่างรุนแรง เหมือนไส้ติ่งจะแตก ลงจากรถก็ไม่ได้ ช่างปวดทรมานจริงๆ จนกระทั่งถึงสถานีมีคนพาอาตมาไปโรงพยาบาล ระหว่างทาง อาตมาก็นิมิตเห็นวิญญาณไก่หลายร้อยตัวมาทวงชีวิต จะเอาให้ตาย อาตมาจึงอธิษฐานจิตแผ่เมตตาให้วิญญาณไก่เหล่านั้น พ่อไก่แม่ไก่ทั้งหลายเอ้ย เจ้าจงมารับเมตตาจากข้าพเจ้า ที่ตอนเจ้า ไม่ได้มีเจตนาให้ตายเป็นเพราะไม่ได้ศึกษาให้ท่องแท้ก่อน ถ้าข้าพเจ้ารอดตายจะทำกรรมฐานไปให้ จงอย่าจองเวรจองกรรมกับเราเลย ให้อภัยเราเถิด หลังจากนั้นอาตมาก็หายวันหายคืนจนเป็นปกติ ใครๆต่างก็รักชีวิตของตัวเองด้วยกันทั้งนั้นเลยโยม โยมเองก็เช่นกันไม่ใช่เหรอ
ครับหลวงพ่อ
ใจเลยสีหน้าแหลม
เห็นไหมล่ะ เขาหลังจะใส่ไหมเนี่ย
อ้าวหัวเราะอยู่นั่นแหละ ไปช่วยเขาซ่อมรถหน่อยสิ
สมน้ำหน้า อ้า บ้านอยู่ไหนจ๊ะ
อยู่หลังป่าช้าจ้า
หลวงปู่กับเณรตัวน้อยเฝ้าคอยสอนคนทำดีชี้ธรรมส่งนำชีวีติดตาตลอดติดดีให้คนทำดีมีคุณธรรม